สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับกับ ฟาร์มของเรา เย็นนี้เราจะมาเอา อาหารให้มันนะครับ ไปได้ไปได้ มาแล้วมาแล้ว โอ้กินละ โตไวกันมากๆเลยนะครับตอนนี้ อายุก็น่าจะประมาณเจ็ดเดือนแล้ว นี่ครับพ่อของมัน อายุก็ประมาณหนึ่งปีสองเดือนแล้วนะครับ ไปนั่นละ นี่ครับอีกตัวแม่ของมัน อีกตัวนี้ นี่ลูกของมัน ลูกมันนะครับโตละ อาหารเย็นได้เวลาอาหารเย็น เจ้าตัวนี้ขนหาย โอ้ยน่าสงสาร โตกันหมดแล้วนะครับ อยู่กับไก่ กินทำไมข้างล่างนะบนชานก็มี โอ้ชุลมุนเลย มีของให้กินอ้าวไป กินอะไรกันฮะ จับหางมัน ไปนู่นละ โอ้สวยมากสวยมากโอ้โหสวยมากสวยมาก โอ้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 โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว ไอตัวนี้อยู่กลางวงเลยเหรอ กินเสร็จก็จะไปเล่นน้ำละ ก้าเป็ดอาบน้ำในคลองครับ เจ้าตัวนี้ก็ยังกินต่อครับกินต่อไป อิ่มแล้วเหรอฮะ ไปกินต่อ อ่ะกลับมาที่เดิม นั่นนั่น มาอีกยังมาอีกหื โดนด่ายังมาอีก นะครับก็ อิ่มแล้วนะครับไอตัวนี้ โบกมือลาหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย นั่นยังไม่อิ่มเหรอฮะ บ๊ายบายไอ้หนู